ปู่มา
ตรวจรัฐบาลนี่ก็สี่หนึ่งนะครับ บินมาให้แค่สองตัวสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งปู่บอก
สี่หนึ่ง วันแรกก็ขอหวยก็ถูกสามตัวบนกับสองตัวล่างครับ
อืมสามตัวบนสองตัวล่างเลย
ครับผม
นะครับ ก็อันนี้คิดยังไงถึงได้เอามาไว้ที่วัดครับ
อ๋อเพราะว่ามันมาหลายปีแล้วก็ตามอันนั้นนะที่ว่า ตามอายุผมด้วยนะแบบถึงเวลาเก
อืม อืม
คือถ้าเอามาอยู่ที่วัดก็เท่ากับมาสร้างบุญกุศลเกต่อนะครับ
อืมเพราะว่าอยู่ในบ้านก็อยู่ในบ้านก็ไม่มีใคร
ครับ ครับ นั่นแหละมันก็ไม่มีใครรู้ไงอันนี้มันก็ถึงเวลาไงถ้ามาอยู่ในวัดแกก็จะได้ฟังพระฟังธรรมงี้นะครับถ้าอยู่ที่บ้านตกดึกแกก็เดินกวาดบ้านนั่นแหละครับ
นี่เนาะ อืม อืม อ่า
เดินกวาดบ้านนั่งเดินให้ออกลงไงไงเกียร์เวียเลียออกก็ ปล่อยพระแม่หมื่นสีก็นิมนต์อัญเชิญมาเด้อบัดสาธุสาธุสาธุ
ชอบไหม
ดี
ยอบอลจอบเลย
ต่อไปก็เดี๋ยวให้แขวนแขวน
ดูชุด
แขวน
โอ้ยแม่หมื่นสีโจรโมไอเกรม
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักขีกาเมจารูเปคิริสิขระตะเตจันลเควิมา เนทีเประเค จักขา เมตรุปหะติเกมิขิเต ภุมมาจายโยเทวะทะละทุสเมจักขพนาคาสันติเกยังมุนิกังสาทะโกเมสุนันตุธัมมสนกาโลอะยัมพะทานตาธัมมสนกาโลอะยัมพะทานตาธัมมสนกาโลอะยัมพะทานตาเอหิมิมาเอหิมิมาเอหิมิมาข้าพเจ้าขออัญเชิญพระปุรุษีร่างร้อยแปดตนที่อยู่ในป่าหิมพานต์ขออัญเชิญท่านทั้งหลายจงนิมนต์มาสถานที่อันเป็นมงคลที่นี้บัดนี้ลูกช้างได้พระแม่ นิมนต์แม่หมื่นศรีมาถวายอยู่ที่วัดมาสร้างบุญกุศลขออัญเชิญพระปู่ฤาษีร่างร้อยแปดตนมาเป็นสักขีพยานมาส่งบุญส่งกุศลหนุนนำให้แก่ลูกหลานในกาลบัดนี้เถิดสา ธุวันทิตวาอาจาริยังครูปาทังอคันชันหิสัพพะธรรมาปสิทธิเมสัพพะอันตรายังวินาศสันติสัพพะสิทธิภวันตุเม เอหิคาทังปิยังกายโยทิสาปาโมคังอาจาริยังเอหิเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิสังขานุภาเวนะนามัสสิตวาอิสีกโลนาทังอนุตรังอิสีพันธนังสาตราอาหังวันทามิตังอิสี ทิเวสะมะอุกะทิกมูลังตรีเทวานังมหาสาตราอุอุอะอะมะมะมันตราอุสาอาวามหามันตังมะอุโลปเกเกยังอังการะเสวรานิโนตรีนิอังคารา นิชาตานิอุณาโลมาปนะ ชายะเตนะโมพุทธายะสันตุโนพุท โธ องค์กันพินทนานังอุปันนานังพรหมสมตินามังอธิกเปสุอาคโตปัจจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังสิโรเมพุทธเทวันจะนราเตพรหมเทวตาหะทยังนารายกันเจวะหะทเมระเปรไมสุราปาเทวิสนุกันเจวะสัพพะกัมมาปสิทธิเมพุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าไว้แล้วซึ่งพระคุณนางธรรมังวัติตวาข้าพเจ้าไว้แล้วซึ่งพระคุณนางสังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าไว้แล้วซึ่งพระหนึ่ง พระสังฆคุณนางอันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาคุณพระครูบาอาจารย์คุณพระฤาษีนารอกฤาษีนาลัยคุณพระฤาษีไกลโกคิคุณพระศรีตาโบคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีกัสสปคุณพระศรีไกรภพซึ่งพระฤาษีธนมงคลอีกทั้งพระกาและนักสิทธิวิทยาอีกทั้งพระนางพระธรณีนามพระคงคาพระเพลิงพระพรายพระอิศวรเป็นเจ้าฟ้าธรรมาช่วยที่พระพรใจให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพดาทั้งหลายทั่วผืนปัตภีดลพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนมาดันดล ด้วยสัพพพิและวิทยาพระครูพาพระครูเท่าครูพระไกลอักษรสิทธิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้เถิดอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมและครูยันครูว่านและครูยาครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์กลคาถาครูนโมกอขอและกอกาครูอักขระความไทยทั้งหมดที่เก้าและเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขออัญเชิญครูบาทั้งหลายนั้นเชิญมาประชุมนุมประชุมธรรมสถานที่อันเป็นมงคลที่นี่ ในกาลบัดนี้เถิดสาธุสาธุสาธุ
การนี้ ที่เจอที่บ้านของครู
ถูกมาก
เรารักอยากมี เราพร้อม การช่วงรับห้าง เรา ที่ตัวตามที่ก็แถวมาเลยคือ คือ นั่งของเรา นู่น
งวดรัฐบาลนี่ก็สี่หนึ่งนะครับ วินมาให้แค่สองตัวสี่หนึ่ง
อืม
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
คือพ่อ
ให้แค่สองตัว
ให้แต่สองตัวสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสองตัว
หรือสับตับตับนี่สับตับนี่
เขียนยังสี่หนึ่ง
บาทร้อยสี่หนึ่ง
ให้สี่หนึ่งให้สี่หนึ่งให้สี่หนึ่ง
ปู่ให้สี่หนึ่ง
ให้สี่หนึ่ง
อาจารย์มีกระดาษ
ดูอ้อยเอง
ไปตูบะสมยศไม่
ส้มอยู่อย่างหน้าเนาะ
สี่หนึ่งนะครับปู่เข้ามาแล้วให้สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง เอ ซี พิมพ์นะ
ตาใหญ่เป็นได้เหรอเกี่ยวไอ้บัตรกินใจพอสี่หนึ่ง
ตา ยายเป็น
ตายาย
ให้สี่
ตายายที่นี่
นะครับ อาสมใบตูบ้านนะ
ใบตูเต้นหนังส้มโมย
นะเดี๋ยวอาจารย์จ๊ะจะขอให้นะครับสามตัวนะ
ขอสามตัวอีกครั้งนะครับไอ้ สี่หนึ่ง เอ ซี พิมพ์สี่หนึ่งหน่อยเอสี่หนึ่งจ้ะ ตายายที่ให้สี่หนึ่งครับ รอสามตัวนะครับเราพิมพ์เอสเอสไม่ได้ เขียนด้วยนะครับ
อาจารย์จะจะทาแป้งครับขอตัวเลขให้
นะ
นี่ครับ เป็นพิธีขอเลขของอาจารย์จักร
ยันทุนนิตังธรรมันตโยจามนาโปสนาสาโทปาปังปะโหโทสนาการยังพุทธานุภาเวนะเวนาสเมตุยันทุนนิตังธรรมันตโยจามนาโปสนาสาโทปาปังปะโหโทสนาการตังธรรมาสังฆานุภาเวนะเวนาสเมตุยันทุนนิตังธรรมันตโยจามนาโปสนาสาโทปาปังปะโหโทสนาการตังพุทธานุภาเวนะเวนาสเมตุยันทุนนิตังธรรมันตโยจามนาโปสนาสาโทปาปังปะโหโทสุนาการตังธรรมานุภาเวนะเวนาสเมตุยันทุนนิตังอาคัมตังธรรมันตโยจามนาโปสนาสาโทปาปังปะโหโทสุนาการตังพุทธานุภาเวนะ
เข้าทรงสี่หนึ่งครับ
ยังไม่ขึ้นให้
เขาน่าจะให้ซื้อเลข ที่บอกกับเลขทูปมันถ้าไม่ขึ้น
ถ้าไม่ขึ้นเลขเดียวเลยทูบเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม ว่าจะขึ้นจะขึ้นชัดมากเลยไม่ขึ้นเลย
ยังค่ะ
ยังไม่เห็นขึ้นเลขเลยนะว่าสั้น
ดูใจจดใจจ่อมองตัวเลขนะครับ
ครับถ้าขึ้นมามันจะขีดเหมือนเอาไม้ไปขีดกับบนแป้งเลย
มันเครียดเลยเนาะ อาจารย์บอก
มันยังไม่นิ่ง
เลขขึ้นเยอะอาจารย์บอกเยอะนะครับรอขึ้นเรียงกันก่อน
เขียน
สามสองนิ่งแล้วอาจารย์
อาจารย์จะเขียนให้
อาจารย์เขียนให้หน่อยจ้ะ
อาจารย์จะมั่นใจก่อนนะค่อยเขียน เอาแบบสามตัวตรงๆนะ
มันขึ้นอยู่แถวเดียวแหละตัวใหญ่อยู่ตรงนี้
อ๋อ
อาจารย์จะบอกขึ้นอยู่แถวเดียวนะครับ
ขึ้นอยู่แถวเดียวนะครับ
เพราะว่าถ้าเป็นพวกตัวเล็กผมตัดออกนะ
ห้าสามสอง
ถ้าตัวเล็ก ถ้าตัวเล็กไม่ได้เอาไงเอาแต่ตัวใหญ่เลย
อ่าเอาแต่ตัวใหญ่
ครับตัวใหญ่มันเรียงนี่เลขห้า
อ่า
เลขสามเลขสองถ้ามองจากไกลๆจะเห็นตัวเลขเลยครับ
อ่าชั้นต่อเนาะ
มาสร้างกำแพงแล้วก็นอนฝันครับแกบอกว่ามันจะมีแกให้ของดีนะครับแกบอกว่าเงี้ยเอาต้นมะพร้าวออกอะ ต้นมะพร้าวนั้นมันปลูกไว้ยี่สิบกว่าปีแล้วพอทีนี้ก็ เอารากต้นมะพร้าวออกพอทีนี้มันตัดไปปุ๊บพอเอารากปุ๊บมันขุดไปรากมันก็ยิ่งจะลึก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 มันเอารากต้นมะพร้าวออกไม่ได้พอเราขุดไปเรื่อยๆลึกไปปุ๊บก็ไปเจอไม้แล้วก็ขอหวยก็ถูกสามตัวบนกับสองตัวล่างครับ
อืมสามตัวบนสองตัวล่างเลย
ครับ ครับผม
นะครับก็อันนี้คิดยังไงถึงได้เอามาไว้ที่วัดครับ
อ๋อเพราะว่ามันมาหลายปีแล้วก็ตามการนั้นนะที่ว่า ตามอายุผมด้วยนะแบบถึงเวลาเก
อืม
คือถ้าเอามาอยู่ที่วัดก็เท่ากับมาสร้างบุญกุศลเกต่อนะครับ
อืม อืมเพราะว่าอยู่ในบ้านก็อยู่ในบ้านก็ไม่มีใคร
ครับ ครับ นั่นแหละมันก็ไม่มีใครรู้ไงอันนี้มันก็ถึงเวลาไงถ้ามาอยู่ในวัดแกก็จะได้ฟังพระฟังธรรมงี้นะครับ
นี่เนาะ อืม อืม
ถ้าอยู่ที่บ้านตกดึกแกก็เดินกวาดบ้านนั่นแหละครับ
อ่า
เดินกวาดบ้านนั่งเดินให้ออก